นี่นะจ๊ะ พามาเก็บผักในฮั้วในสวน เป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะจ๊ะ Simple life อันนี้เฮาก็อยู่แบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่าเฮาก็ต้องยอมรับเนาะว่า จริงๆ แล้ว Kru Jai มาน่ะ Kru Jai อยากมาเฮ็ดงาน แต่มาแล้ววีซ่าเฮาบ่ทันได้ออก เฮาก็เฮ็ดงานบ่ได้ พอเฮาเฮ็ดงานบ่ได้ <coughs> เฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ดน่ะจ้ะ ชีวิตคนเนาะ ในเมื่อเฮายังบ่ทันได้ตาย เฮายังมีลมหายใจอยู่แหม ก็ฮู้อยู่ล่ะจ้าว่าจะตาย แต่ว่ามัน จ้าเพื่อนๆ จ๋า ในเมื่อเฮามาแล้ว เฮาบ่ได้ดังคาดหวังว่าเฮาจะเฮ็ดงาน เฮาบ่ได้เฮ็ดงานน่ะจ้ะ เฮาก็หาแนวเฮ็ด อย่าให้ตัวเองว่าง เพราะว่าถ้าว่างมันก็อ้วนแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> ขนาด Kru Jai ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ออกไปไสเนาะ อยู่แต่บ้าน เฮากินแล้วเฮาก็นอน มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละจ้ะ น้ำหนักก็เลยขึ้นพรวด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  ก็บ่เป็นหยังนะจ้ะ เดี๋ยวมันก็จ่อยจ้ะ เดี๋ยวก็ลดเอานะจ้ะ เฮาก็ต้องยอมรับแล้วก็หาแนวเฮ็ดจ้ะ หาแนวเฮ็ด ก็คือสำหรับสิ่งที่ขอบคุณก็คืออย่างน้อยก็มีข้างเฮือนให้ปลูกผักจ้ะ ก็พอได้แยง ก็พอได้ผ่อนคลายจ้ะ หลังบ้านปลูกบ่ได้เลย เพราะว่าปลูกกำลังจะงาม ฝนตกน้ำก็ท่วม ฝนตกน้ำก็ท่วม Kru Jai ปลูกหลายรอบแล้วบ่ได้ผลจ้ะ ก็แค่ได้ผลแค่นี้แหละค่ะ ยังมีที่ประมาณแขนหนึ่งนี่จ้ะ แขนหนึ่งก็ปลูกยัดๆ กันเข้าไปหม่องนี้นะจ้ะ สวนน้อยๆ นี่ล่ะ แล้วก็ <coughs> ทุกคนนะจ้ะ ทุกคนเฮาก็ฮู้แหละว่าเฮาจะต้องตายเนาะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะโชคดีว่าเพิ่นแข็งแรง แต่ Kru Jai น่ะบ่แข็งแรงนะจ๊ะ Kru Jai บ่แข็งแรง เฮาก็ฮู้แหละว่าเฮาบ่สบายเนาะ เฮาระยะสุดท้าย <laughs> Kru Jai เป็นมีโรคประจำตัว หมอบอกว่าเป็นระยะสุดท้ายนะจ๊ะ เฮาก็ต้องยอมรับมันนะจ๊ะ เฮายอมรับมัน แล้วก็ถามว่า พอเฮาฮู้ว่าเฮาสิตาย เฮาสิอยู่ซื่อๆ บ่ เฮาก็บ่อยู่ซื่อๆ ดอกจ้ะ ก็เฮายังมีลมหายใจอยู่เนาะ เฮาก็ต้องสู้ต่อไปนะจ๊ะ เฮาก็ยัง ก็คือมื้อใดก็มื้อนั้น ก็ยอมรับมัน Kru Jai ก็ยอมรับมันได้ อยู่กับมันได้ ก็อย่างมีความสุขละจ้ะ ก็คือ ในเมื่อเฮา มันเป็นส่วนหนึ่งของเฮาเนาะ มันเป็นส่วนหนึ่งของเฮา ถ้ามันตาย เฮาก็ตาย เฮาตายมันก็ตายคือกัน ดังนั้นเฮาก็อยู่เป็นหมู่กันไปนี่ล่ะจ้ะ ก็อิหยังที่มันรักษาสุขภาพเจ้าของได้ Kru Jai ก็จะเฮ็ดนะจ๊ะ ก็เฮ็ด ก็คือ ก็ธรรมชาติของคนเนาะ ก็บ่มีผู้ใดอยากตายหรอก แต่ว่ามันก็ตายทุกคนจั่งซี้นะ ก็บ่แม่นว่าแต่สิตายแต่เราจั่งซี้นะ ก็คือทุกคน เราก็ต้องเดินไปสู่สุดท้ายของชีวิต สุดท้ายของชีวิตแล้วเราก็จะยังแต่ความดีที่เราได้ฝากไว้นะจ๊ะ อันนี้เป็นเหตุผลว่าเป็นหยัง <coughs> Kru Jai จั่งเปลี่ยนแนวการเฮ็ดช่องนะจ๊ะ Kru Jai ก็จะเว้าธรรมะเว้าหยัง เหตุผลก็คือ หนึ่ง Kru Jai ก็จะได้ฟังนำ จะได้ปฏิบัตินำนะจ๊ะ ก็จะได้เอาจิตใจอยู่กับบุญกับกุศล พอสุดท้ายของชีวิตจริงๆ จิตเราก็จะได้เกาะบุญ เกาะกุศล เกาะความดี เกาะครูบาอาจารย์ อย่างน้อยเราก็จะ ต่อมาก็เป็นรุ่นลูกศิษย์นะจ๊ะ รุ่นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ ถามว่า <coughs> เสียงธรรมของพระอาจารย์ก็ยังมีนะจ๊ะ เพราะว่าพระอาจารย์นะ แต่สมัยก่อนพระอาจารย์สมภพเพิ่นจะเป็นพระที่ฉลาดนะจ๊ะ สามารถเว้าได้หลายภาษา เพิ่นก็อัดเทปอัดหยังไว้นะจ๊ะ สมัยก่อน สมัยนี้เพิ่นก็มีเผยแผ่ในยูทูบในหยังก็มีนะจ๊ะ ลูกศิษย์ลูกหาเอามาเผยแผ่นะจ๊ะ ก็ไผจะเผยแผ่เราก็บ่ได้นั่นหรอกจ้ะ แต่ว่าเราก็อย่างน้อยเราก็ได้ฟังเสียงพระอาจารย์อยู่นะจ๊ะ ยังเกิดความอบอุ่นใจ เป็นเครื่องอยู่แห่งจิตนะจ๊ะ แล้วก็มารุ่นหลังก็คือ ก็มีรุ่นลูกศิษย์พระอาจารย์ ก็มีหลายๆ องค์นะจ๊ะ ที่ Kru Jai ฮู้จักก็จะมี <coughs> พระอาจารย์จรัญ อนังคโน อันนี้ก็คือเป็นพระอาจารย์ลำดับต่อมาที่ว่า Kru Jai ก็กราบ กราบแบบสุดหัวสุดเกล้านะจ๊ะ ก็คือรักแล้วก็เคารพพระอาจารย์นะคะ แล้วก็พระอาจารย์จะเป็นพระที่มีเมตตานะจ๊ะ ถามว่าเพิ่นเป็นพระอริยะหรือยัง ก็บ่ได้ไปว่าเพิ่นนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพระรุ่นลูกศิษย์อยู่จ้ะ เพิ่นก็ยังอายุน้อยอยู่ ก็บ่ได้เป็นหลวงปู่หลวงตานะจ๊ะ แต่กิจปฏิวัติของพระอาจารย์รับรองได้นะจ๊ะ ว่าพระอาจารย์สุดยอดพระอาจารย์จริงๆ นะจ๊ะ สมที่เพิ่นเป็นพระอาจารย์ของเฮานะจ๊ะ ก็กราบได้ 100% นะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า พระอาจารย์จรัญ อนังคโน สำหรับคนที่ยังบ่ทันได้รู้จักนะจ๊ะ สำหรับคนที่รู้จักก็จะ <coughs> ฮู้อยู่แล้วนะจ๊ะ สำหรับลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเอามาเว้า มาเก็บผักแล้วก็มาเว้านะจ๊ะ ว่าเป็นหยังคือแนวการดำเนินชีวิตจั่งเปลี่ยนนะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า ถ้าเฮาฮู้แล้วเฮาก็เปลี่ยนมื้อนี้นะจ๊ะ เปลี่ยนมื้อนี้เพื่อเปลี่ยนภพภูมิตัวเองนะจ๊ะ ในเมื่อเฮาฮู้แล้ววาระสุดท้ายของเฮาแล้ว เฮาก็คงบ่มัวไป ไปเฮ็ดอิหยังที่มันจะทำร้ายเจ้าของ ไปเฮ็ดอิหยังที่มันจะบ่มีประโยชน์กับตนน่ะจ้ะ อันดับแรกก็คือในเมื่อเรารู้แล้ว เราก็ขอ Kru Jai ก็ขอนะจ้ะ ขอทำประโยชน์ตนก่อนจ้ะ ประโยชน์ตนในที่นี้ก็คือการสวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระ คิดดีทำดี อยู่ใกล้ชิดบุญ อยู่ใกล้ชิดธรรม อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์นะจ๊ะ ถามว่า Kru Jai มาอยู่นี่นะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋า Kru Jai ได้ไปวัดอยู่นะ ได้ไปวัด ได้ไปใส่บาตร ได้ไปกินข้าวบ้านเฮา <laughs> เพราะว่าวัดนะจ๊ะ วัดจะมีอาหารอร่อยๆ หลากหลายเลยจ้ะ <laughs> อันนี้ก็คือมีความสุขจ้ะ ไปวัดก็บ่ไกลจ้ะ ขับรถก็บ่ทันได้เป็น ขับรถก็บ่ทันได้เป็น คันสิไปดู๋ก็เกรงใจเพิ่นนะจ๊ะ มาอยู่มาอาศัยนำเพิ่นนะจ๊ะ เราก็ต้องเกรงใจ เราก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเนาะ บ่แม่นว่าจะเอาแต่ใจเจ้าของ แต่ว่าถามว่าก็เอาอยู่จ้ะ เอาแต่ใจเจ้าของแหน่จักหน่อยอยู่ เพราะว่า Kru Jai เป็นคนแบบนี้เนาะ ก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะจ๊ะ เปลี่ยนเยอะอยู่จ้ะ เปลี่ยนเยอะอยู่ แล้วก็ได้ทำบุญอยู่จ้ะ ได้ทำบุญ เราไปวัดเราก็ได้ทำบุญ เราอยู่บ้านเราก็ได้สวดมนต์ เราก็ได้ทำความดีอยู่จ้ะ ก็ได้ดูแลแม่จ้ะ Kru Jai ก็เฮ็ดซุแนวล่ะจ้ะ เพราะว่าแม่อายุ 90 กว่านะจ้ะ Kru Jai ก็ได้เฮ็ดปรนนิบัติเพิ่นซุแนวล่ะจ้ะ อันนี้ก็คือพอเฮ็ดแล้ว Kru Jai ก็บ่ได้คิดหยัง Kru Jai ก็คิดแต่ว่า เออ มื้อนี้ก็ได้สร้างความดีจั่งซี้นะ แล้วก็ทางเมืองไทย Kru Jai ก็ได้เฮ็ดบุญอยู่จ้ะ ได้เฮ็ดบุญก็คือโอนเงินไปทำบุญกับพระอาจารย์นะจ้ะ ก็คือพระอาจารย์จรัญ อนังคโนนี่แหละจ้ะ Kru Jai ก็โอนไปทำบุญ ไปเฮ็ดบุญตลอดนะจ้ะ เฮ็ดบุญตลอด ก็ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศล ก็ขอว่า อย่างน้อยที่สุด มันวาระที่เราจะไป เราก็ขอจิตขอใจของเราเกาะความดี เกาะครูบาอาจารย์ เกาะสิ่งดีๆ ที่เราเฮ็ดนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เห็นยิ้มหัวเราะแฮ่นๆ จั่งซี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้แหละก็คือชีวิต เราก็ต้องต่อสู้นะจ๊ะ สู้ทุกทิศ สู้ทุกทางจ้ะ ดังนั้นก็คือ พอเวลาเรารู้ว่า ถ้าเราอยู่กับลมหายใจนะจ๊ะ เรารู้ว่าเราคิดบ่ดี ถ้าเรารู้โตนะจ๊ะ เรารู้โต เราก็หยุด เราก็เปลี่ยนไปพุทโธ พุทโธ พุทโธ หรือเปลี่ยนไปท่องคาถาเงินล้าน Kru Jai ก็ท่องได้ คาถาพระมหาจักรพรรดิก็ท่องได้ ท่อง ท่อง ท่องปากเปล่านะจ๊ะ เราคิดได้ เราก็ท่องไปจ้ะ เราก็ท่องไปให้เกาะอยู่ในจิตในใจเรานะจ๊ะ พุทโธนี่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่จำอันบทสวดมนต์อื่นๆ บ่ได้นะจ๊ะ พอเราคิดบ่ดีปุ๊บ เราตัดเลย พุทโธ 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 เล็งเข้าไปแบบนี้จ้ะ ถ้าเราพุทโธช้าๆ พุทโธตามลมหายใจเด้อ พี่น้องจ๋า ถ้าลองเฮ็ดแล้วจะรู้นะ จิตเฮาบ่อยู่จ้ะ จิตเฮาบ่อยู่ เฮายังคิดไปอยู่ว่ามื้อนี้สิกินข้าวกับหยัง มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินจั่งซี้ เฮายังคิดหาผู้นั้นผู้นี้อยู่จ้ะ จิตบ่อยู่จ้ะ ให้เฮาเล็ง เล็ง ถ้าเฮาพุทโธในใจมันยังคิดอยู่ สังเกตนะจ๊ะ สังเกตเจ้าของ ถ้าเฮาพุทโธในใจมันยังคิดอยู่ ก็พุทโธออกมาแบบพุทโธ พุทโธ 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 เล็งแบบนี้จ้ะ เล็งแบบนี้เพื่อจะควบคุมจิตของเฮาให้อยู่กับเจ้าของ ให้อยู่กับฐานกาย การอยู่กับเจ้าของคืออยู่กับฐานกาย จ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ Kru Jai เว้ายาวแล้ว Kru Jai ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า จ้า เพื่อนๆ จ๋า มื้อนี้ Kru Jai เว้ายาวแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ก็มาเว้ามาคุยกันโดนๆ มาพ้อกันนะจ๊ะ โดนๆ มาเห็นหน้า Kru Jai เนาะ ก็คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าจ้ะ มาให้กำลังใจ Kru Jai มาสนับสนุน Kru Jai ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ทั้งพี่น้องเก่า พี่น้องใหม่ FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็พี่น้องที่อยู่นำกันมาโดยตลอดนะจ๊ะ พี่น้องที่อยู่นำกันมาโดยตลอดตั้งแต่เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ตั้งแต่เข้ามารู้จักวงการยูทูบนะจ๊ะ บ่แม่นแค่เพื่อนในยูทูบนะจ๊ะ ความรู้สึกก็คือผูกพันเป็นพี่เป็นน้องกันอีหลี ดังนั้นก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆ คนนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมจ้า พี่น้องจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า เพื่อนๆ จ้า รักทุกคนจ้า